สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อของ New Honda Civic นะครับเป็นตัวขอบสิบแปด อี เอช อี วี นะครับ อี เอช อี วี ก็คือตัวที่เป็นเครื่องไฮบริด นะครับถ้าเป็นขอบ สิบเจ็ด ตัวท็อปก่อนที่จะเป็น อี เอช อี วี มันจะเป็นตัว Turbo อาร์ เอส นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อตัวขอบ สิบแปด ตัวแรกนะครับของ Civic ที่ทำมานะครับเป็นล้อโทนสีดำหน้าเงา นะครับลูกค้าหลายท่านนิยมนำไปใส่ Honda เอช อาร์ วี ก็มี ซี อาร์ วี ก็มี Accord ก็มีแล้วแต่ชอบเลยใส่ด้วยกันได้หมดนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็น ห้า รูมาตรฐานนะครับ ห้า รู ร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับรถ Honda นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับ Honda Motor นะนะครับเป็นล้อขอบสิบแปด นะครับตัวนี้กว้าง แปด แล้วนะครับ Offset อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ Offset อยู่ที่ ห้าสิบ นะ นะครับอ่าสวยงาม นะครับชัดเจน นะครับ ล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถ Honda ห้า รู มาตรฐานได้ทุกคันนะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ